สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่มีหัวข้อชื่อว่า ตอนนี้คุณคือใครในชีวิตของเขานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าไพ่นะจะบอกอะไรกับเราบ้างนะคะ เป็นพลังงานรวมดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นนะคะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจ วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดไปเครียดนะคะ ไปใส่ใจใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยมันผ่านไปนะคะ เพราะอย่างที่บีจะพูดเสมอว่ามันเป็นดวงรวมเนาะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ก็อย่าไปจริงจังกันมากเกินไป ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อน มาดูซิว่าพลังงานประจำตัวของคุณนั้นเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นมาใบแรกเป็น The Sun นะคะ เด็กถือถ้วย ราชินีถือเหรียญ The High Priestess 8ถ้วยนะคะ แล้วก็ 10 ดาบ คุณเก็บซ่อนความรู้สึกเก่งมากเลยนะเนี่ย ภายนอกทุกคนเห็นคุณแบบสดใสนะคะ ร่าเริงนะคะ ยิ้มแย้มนะ เหมือนไม่ได้มีเรื่องทุกข์ใจอะค่ะ แต่ว่าภายในใจของคุณเนี่ย มันมาเป็น10ดาบเลยอะ คุณค่อนข้างมีอะไรที่เก็บเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณเองรู้สึกว่าเหมือนจะผ่านไปได้ยากนะคะพลังงานของคุณก็มีคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันจันทร์ คนธาตุน้ำ ธาตุดิน ธาตุลม ตามลำดับนะคะ จริงๆแล้วน่ะคุณเป็นคนเก่งนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ ให้รักแท้อะค่ะ กับทุกคนที่เข้ามาในเส้นทางความรักของคุณ คุณรักใครอะคุณแบบเต็มที่มากนะคะ ให้ทุกอย่างที่ตัวเองสามารถให้ได้อะค่ะ ให้ความมั่นคงนะคะ ซัพพอร์ตหลายๆอย่างเนาะ เรียกว่าดูแลเขาดีมากๆจริงๆอะ แต่ว่าทุกครั้งที่ผ่านมา คุณก็มักจะเจอกับสถานการณ์ที่เจ็บปวดเสียใจนะคะ ถูกทำอะไรลับหลัง เพราะว่า มันมีไพ่เด็กถือถ้วยที่ออกมาในลักษณะที่คุณเองเจอความเสียใจนะคะ จนคุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะมีรักดีๆได้หรือเปล่า แล้วในทุกๆครั้งในความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็จะมองคนคนนั้นนะคะ เดินหันหลังจากคุณไปแบบสุดสายตาของคุณจริงๆอะ แล้วคุณก็เลือกที่จะเก็บความเสียใจเหล่านั้นนะคะ เอาไว้ในใจ จนถึง ความสัมพันธ์ในครั้งปัจจุบันนี้ คุณก็ยังคงไม่ลืมอดีตที่ผ่านมาของตัวของตัวเองอะค่ะ ที่คุณได้เจอความเสียใจนะคะ ได้เจอการถูกทำอะไรลับหลังนะ ไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันซ้อนนะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันคาดเดาไม่ได้ คาดหวังไม่ได้นะคะ คุณเองน่ะก็ยังไม่เคยลืม แต่คุณเลือกที่จะเก็บทุกอย่างเอาไว้ในใจจริงๆค่ะ ทุกคนเห็นคุณแบบสดใสนะคะ เห็นคุณเป็นเดอะซันน่ะ เป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ แต่ภายในใจของคุณน่ะ บีเห็นแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะเจ็บปวด ไปดูพลังงานฝั่งเขานะ The Magician นะคะ 6เหรียญ 4ถ้วย The Hangman ราชาถือไม้ ราชาถือดาบนะคะ พลังงานของคนเกิดวันพุธ ถ้าเป็นธาตุมาครบเลยนะคะ ดิน น้ำ ไฟ ลม เรียงตามลำดับแบบนี้นะ เรียงตามลำดับจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ คนคนนี้อะค่ะ เขาเป็นคนที่มีความ ซื่อสัตย์ ต่อใจ ซื่อสัตย์ต่อคุณนะคะ คุณเจอแล้วนะ คุณเจอคนที่ใช่แล้วนะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณให้รักแท้กับทุกคนที่ผ่านเข้ามาในเส้นทางความรัก คนนี้ล่ะค่ะ มีพลังงานของการเป็นคู่ของคุณ แล้วที่สำคัญ คุณทั้งสองคนมีเซนส์ หรือมีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกัน ฝั่งคุณมี The High Priestess ฝั่งเขามี The Magician ก่อนที่คุณจะได้เจอกับคนคนนี้ค่ะ น่าจะมีบางอย่างที่เป็นสัญญาณเตือนให้กับคุณได้รับรู้ก่อน อาจจะเห็นตัวเลขซ้ำๆนะคะ หรืออาจจะเคยฝันถึงกัน หรือบางครั้งมีความรู้สึกแปลกๆอะค่ะ ที่มันเกิดขึ้นในใจของคุณนะคะ ก็มาจากการที่คุณและเขามีความเป็นคู่ทวินเฟลมของกันและกันอยู่ แต่คนคนนี้บีบอกได้เลยว่าเขามีพลังงานของคู่ที่ดีนะคะ แต่ ดูเหมือนเขาค่อนข้างเป็นคนขี้หึงนะ เนี่ยค่ะ ขี้หึงขี้หวงนะคะ ชอบวางกรอบ ชอบทำตามใจ บางครั้งพูดอะไรมานะ ไม่รักษาน้ำใจคุณเลยนะคะ ตัวของคุณน่ะ คุณเป็นคนนิ่งๆนะ คำพูดคำจาคุณแบบพูดแบบเรียบๆนะคะ พูดแบบถนอมน้ำใจอะว่าอย่างนั้นเถอะนะ แต่ฝั่งของเขานี่คือแบบว่ากระโชกโฮกฮากมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ถนอมน้ำใจเลยอะ ตรงเนี้ยค่ะจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกัน แต่ความซื่อสัตย์ความมั่นคงในใจนั้น มีเหมือนกันเลยค่ะ นี่คือพลังงานของเขานะคะ แต่บีอยากเห็นอย่างหนึ่งนะในชีวิตของเขาในตอนนี้ มันมีในเรื่องของ เป้าหมายบางอย่างที่เขาอะคิดเอาไว้ค่ะ แล้วมันยังไม่สำเร็จ นะคะ แล้วตัวของเขาเองอะก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาจะสามารถทำให้มันสำเร็จอะค่ะ ได้เมื่อไหร่ เพราะดูเหมือนกับมันต้องมีการแก้ไข มันต้องมีการปรับปรุง ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต้องมีการเพิ่มนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วมันทำให้เขาเองอะตอนนี้ก็เหมือนกับคนที่จับต้นชนปลายไม่ถูก แต่อยากจะบอกว่าเขาจะสามารถผ่านไปได้ แต่ว่าบางทีอะค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลา 1 ถึง 6 เดือนอะ เพราะว่ามีเลข1เลข4เลข6นะคะ หรืออาจจะ1สัปดาห์4สัปดาห์6สัปดาห์ก็ได้ ที่เขาจะเคลียร์ งานของเขาชิ้นนี้ค่ะได้สำเร็จ เขาตั้งใจมากนะคะ แล้วเขาจะเป็นคนที่แบบเวลาทำงาน เวลาใช้ความคิดนะคะ ไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่งเลย ถ้าเราแบบว่าโผล่เข้าไปเนาะ แบบเราอาจจะเป็นห่วงเขาอะ แต่สิ่งที่เขาจะให้กลับมาอาจจะเป็นอารมณ์ที่หงุดหงิดใส่เราก็เป็นไปได้ค่ะ นี่คือเขานะคะ มาดูความรู้สึกในใจที่มีให้กันนะ คุณรู้สึกว่าคุณเจอคนที่ใช่จริงๆนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีที่คุณได้มาเจอคนคนนี้ เพราะบีก็มองว่าถ้าเป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ในความรักคนคนนี้มีให้คุณตลอดละค่ะ แต่อาจจะมีแค่อารมณ์ของเขาอะนะคะ ที่มันเป็นอารมณ์ที่ ชอบทำตามใจตัวเองอะมากเกินไปหน่อย ความรู้สึกนะคะที่ออกมาจากฝั่งของคุณแล้วก็เขานะ อย่างหนึ่งที่เหมือนกันนั่นคือ คุณน่ะรู้สึกว่าโชคดีที่มาเจอเขา เขาก็รู้สึกว่าเขาโชคดีที่เขาได้มาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะกับคุณ นะ เขารู้สึกว่าการได้มาเจอกันเนี่ยค่ะ มันเป็นเหมือนการเริ่มต้นใหม่แบบใหม่มากๆเลยอะค่ะ ในความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย เหมือนคุณน่ะก็ไม่เคยเจอคนที่จริงใจเลยนะคะ เหนื่อยกับความรักมากๆ เขาเองก็เหมือนกันค่ะ เหมือนเขาเองก็ไม่เคยเจอใครอะค่ะที่จริงใจเลย แล้วเขาก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์มากๆนะคะ แต่ตอนนี้การที่คุณและเขามาเจอกันนะคะ มันก็มีความลงตัวนะคะในบางอย่างจากพลังงานที่คุณเองก็จริงใจเขาเองก็จริงใจนะ มันจึงทำให้นะคะ ความรู้สึกของคุณและเขาน่ะก็มีความตรงกันมากๆ แม้ว่าจะมีบางอย่างที่ยังขัดใจกันอยู่ ซึ่งบีก็มองว่าก็คืออารมณ์ของเขานี่แหละนะคะ มาตอบคำถามนะคะว่า คุณคือใครนะคะในชีวิตของเขานะ The Hierophant คุณคือความถูกต้องค่ะ คุณคือทั้งชีวิตของเขานะ The Hierophant ใบนี้น่ะ มันบ่งบอกว่าคุณคือคนที่เขานะคะ ให้เป็นคนที่สำคัญที่สุดอะค่ะ ในความรักของเขาเลยนะ 5ดาบใบนี้มันเป็น5ดาบที่ต่อให้เขาจะเก่งมาจากไหนก็ตามนะคะ ต่อให้เขาจะแบบว่าอยู่ข้างนอกเนี่ยนะ จะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ จะเป็นผู้นำจะยังไงก็ตาม แต่พอเขามาเจอคุณอะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เขาก็มักที่จะยอมให้กับคุณ แต่แค่จะมีแค่ตอนที่เขาแบบยุ่งงาน เท่านั้นเองค่ะ ที่เหมือนเราเข้าไปยุ่งกับเขาไม่ได้เลยถ้าหากว่าเขายุ่งงานอยู่ จะเป็นแค่เรื่องเดียวนะคะ ที่เขาจะหงุดหงิดใส่คุณอะ แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นน่ะ บีบอกได้เลยว่าเขาก็มักที่จะยอมคุณ แล้วคุณเนี่ยคือคนที่สำคัญในใจของเขามากๆนะ คุณคืออนาคตของเขานะคะ คุณคือคนที่เขาเองน่ะอยากจะเดินร่วมเส้นทางนี้นะคะ เส้นทางความรักเส้นเนี่ยค่ะ ไปให้แบบตลอดรอดฝั่งเลย 8ไม้ ไพ่เขาย้ำกันเองนะ คือดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับเขาเองนะคะ ก็หวังแล้วก็ปรารถนาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้น่ะไปกันให้ได้ไกลที่สุดจริงๆ ไม่ว่าในตอนนี้คุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามนะคะ ถ้าตอนนี้ยังไม่ชัดเจน เขาคิดจะชัดเจนกับคุณ เราคิดจะสร้างครอบครัวกับคุณด้วย ถ้าตอนนี้คุณ ชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วนะคะ เขาก็คิดที่จะ สร้างอนาคตร่วมกันกับคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่ะ คุณคือคนที่สำคัญนะคะ ในชีวิตของเขา แม้ว่าในตอนนี้นะคะ สถานการณ์บางอย่างอาจทำให้คุณไกลกัน เนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะไกลกันนะคะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะ แต่ที่แน่ๆล่ะค่ะ ราชาถือเหรียญขึ้นมาตรงนี้ คุณน่ะมีราชินีถือเหรียญใช่ไหมคะ เขามีราชาถือเหรียญขึ้นมาคู่กันแล้วจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ลงตัวมากนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนธาตุดินด้วยกันทั้งสองคนก็ได้ นะ แต่บีนาบอกได้เลยว่าคุณคือคนที่ ทำให้ใจของเขาอะค่ะ ได้รับถึงความอบอุ่น ความปรารถนาดีนะคะ จากคุณน่ะ จนทำให้เขาเองอะตกหลุมรักคุณมากๆ แล้วเขาก็รู้สึกว่า คุณนี่แหละนะคะ คือคนที่เขาเองอะจะมั่นคงด้วยในอนาคต คุณสำคัญมากนะ สองถ้วยนะคะ เมื่อกี้มีอัศวินถือดาบขึ้นมา อัศวินถือดาบใบนี้นะบีมองว่า บางเรื่องอะค่ะ ดูเหมือนคุณและเขายังไม่ได้เปิดใจคุยกัน ซึ่งอันที่จริงแล้วตัวของเขาเองก็อยากที่จะมีเวลาได้พูดได้คุยกับคุณเหมือนกันนะ แต่ถ้าหากว่าใครอยู่ไกลกันเนี่ยบีก็มองว่าเขาอยากจะพูดคุยกันต่อหน้ามากกว่า ไม่อยากที่จะแชท ไม่อยากที่จะโทร อยากจะคุยกันต่อหน้ามากกว่าค่ะ สองถ้วยชัดเจนนะคะว่าคุณคือคู่ของเขา ไม่มีอะไรเข้ามาแทรกเลยนะ แล้วตอนเนี้ยเหมือนเขาเองก็ไม่ได้อยากที่จะอยู่แบบโดดเดี่ยวแล้วอะค่ะ เหมือนเขาคือพร้อมแล้วจริงๆนะคะ The Emperor มีความเป็นคนไกลกันจริงๆค่ะนะคะ ต่างชาติได้นะ หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตามนะคะ แต่ตอนนี้น่ะคุณมาเจอกันในจังหวะเวลาที่ใช่นะคะ มาเจอกันในจังหวะเวลาที่โสดทั้งคู่ คุณเป็นคนที่สำคัญในชีวิตของเขามากค่ะ เป็นหนึ่งเดียวในใจของเขาจริงๆอ่ะ คุณคือความถูกต้องนะคะ คือความชัดเจนในใจมาก แล้วเขาเองก็หวังแล้วปรารถนาด้วยว่าคุณและเขาจะอยู่คู่กันไป จนแก่จนเฒ่าเลยนะ ความมั่นคงในใจที่มีให้กันนะคะ ความรู้สึกที่ให้กัน ทุกอย่างที่ทำให้กัน คุณจะสังเกตว่าที่ผ่านมาคุณเป็นฝ่ายให้กับทุกคนที่ผ่านเข้ามาในเส้นทางความรัก แต่พอคุณมาเจอกับคนคนนี้ การให้และการรับมันมีความเท่าเทียมกัน คุณให้เขา เขาให้คุณ ใจของคุณทั้งสองคนเลยค่ะ มีความรู้สึกปรารถนาดีให้กันแบบเท่าเทียมกันมากๆ นี่คือสิ่งที่คุณสามารถสังเกตได้จากความสัมพันธ์กับคนคนนี้ เพราะบี้เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนที่ มั่นคงมากๆในใจนะ แต่ที่ผ่านมาเขาก็เจอแต่ความรักที่มันก็ล้มเหลวมาเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับคุณล่ะค่ะ จนมาเจอคุณนี่แหละ เขาก็ได้มีความรู้สึกว่านี่คือรักที่ตามหานะคะ นี่คือคนที่ใช่จริงๆ มาดูจากไพ่ Oracle เพิ่มนิดนึงนะคะ เมื่อกี้บีเพิ่งพูดไปว่าคุณคือคนที่เขาตามหาใช่ไหม เนี่ยค่ะไพ่ก็ขึ้นมาแบบนั้นนะคะ คุณมีความเป็นคู่ที่ตามหากันจนเจอ ค่อนข้างกังวลนะเนี่ย คุณก็กลัวว่าคุณจะผิดหวังใช่ไหม อันที่จริงแล้วอะเขาก็กลัวเหมือนกันค่ะว่าความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยเขาจะผิดหวังอีกหรือเปล่านะคะ ต่างคนต่างกลัว แต่ก็รู้สึกว่าการมาเจอกันเนี่ยมันดีที่สุดแล้วจริงๆ แล้วตอนนี้เหมือนกำลังตัดสินใจกันหรือเปล่าคะ ตัดสินใจในการย้ายมาอยู่ด้วยกันไหม หรือตัดสินใจที่จะเป็นครอบครัวกันหรือเปล่านะคะ หรือตัดสินใจในการเลื่อนสถานะล่ะ บีมองว่ามันมีการตัดสินใจบางอย่างสำคัญสำคัญเกิดขึ้นนะคะ แต่เหมือนกับมีบางอย่างที่มันยังเป็นความไม่พร้อม นะคะ ยังคงเป็นความไม่พร้อม มีการปฏิเสธอยู่ล่ะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ เขาอะ มองคุณว่าคุณเป็นคนที่สำคัญ แล้วก็เป็นคนที่ เข้ากับเขาได้ดีมากๆนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่แล้วจริงๆ แล้วอยากที่จะเดินไปข้างหน้ากับคุณนะคะ ให้ได้ไกลที่สุด มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ บีไม่รู้ว่าพลังงานของใครนะ แต่ว่าดีมากจริงๆค่ะ คุณน่ะมีใจที่มั่นคงนะคะ เขาก็มีใจที่มั่นคงเหมือนกัน มีสิ่งที่เสมอกันล่ะ คุณเจอคนที่ใช่แล้วมีสิ่งที่เสมอกันแล้วนะคะ มาดูพี่นางฟ้านะ พรหมลิขิตนะคะ นำพาให้คุณและเขามาเจอกันนะ ไม่ต้องรีบนะคะ ในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ ปล่อยใจสบายๆ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะลงตัว พันธนาการความคิดค่ะ อย่างที่บีพูดไปว่าคุณก็กลัวว่าคุณจะผิดหวังกับความรักครั้งนี้ เขาก็กลัวว่าเขาจะผิดหวังกับความรักครั้งนี้เหมือนกัน ต่างคนต่างก็คิดเหมือนกันเลยนะคะ แล้วสิ่งนี้ล่ะมันจะเป็น อุปสรรคต่อความสัมพันธ์ในอนาคตนะ ถ้าไม่ตัดความคิดตรงนี้ออกไป คุณทั้งคู่มีความเป็นคู่เก่าๆของกันและกันมาจริงๆค่ะ มีความเป็นคู่จากอดีตชาตินะ To Love แน่นอนค่ะ พี่นางฟ้าก็ย้ำว่าความรักหน้าไพ่ในวันนี้ เป็นพลังงานของคู่ที่แท้จริงนะคะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะทุกคนพลังงานคือดีมากเลยเนี่ย เห็นไหมดูสิ เป็นคู่ที่ตามหากันจนเจอนะคะ แล้วก็พร้อมด้วย พร้อมที่จะมั่นคงต่อกันละกัน ตอนนี้น่าจะอยู่ไกลกันละ เดี๋ยวก็ได้เจอกันนะ ต่างคนต่างก็คิดถึงกันนะคะ ทุกอย่างค่ะ มันจะชัดเจนขึ้นเองนะคะ เมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสม ช่วงนี้น่ะก็เป็นช่วงที่ต่างคนต่างก็เคลียร์ในส่วนของตัวเองอยู่นะคะ ทั้งคุณและก็เขา เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของคำพูดนะคะ อารมณ์นะคะ พอไพ่มันขึ้นมาเตือนว่า บางทีอะค่ะ เราก็ตามอารมณ์ของเราไม่ทันใช่ไหม เขาเองก็ตามอารมณ์ของเขาไม่ทันเหมือนกัน ก็มักที่จะมีเรื่องหงุดหงิดใจขึ้นมานะคะ เราก็ต้องใจเย็นๆ แล้วก็ตามอารมณ์ของเราให้ทันเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์นะ ราศีเพิ่มเติมนะคะ คนที่เกิดวันที่ 26 คนที่เกิดวันที่ 13 ราศีกันนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 6 ค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 18 ราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 3 ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือบ้านเลขที่หรืออายุของคุณและก็เขาคือมันได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตามเนาะ มาดูกันค่ะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง 65 53 42 66 36 35 67 21 เลข 1 40 และ 77 ค่ะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะกำไลสมปรารถนานะคะทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า 9 วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะ ก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะ ตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะ ศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ 499 บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ 999 ถึง 1,299 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ID Line ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะ โอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ